สวัสดีค่ะ จุ๊บค่ะจากเพจพยาบาลฟรุ้งฟริ้งนะคะ วันนี้นะคะจะมีอะไรดีๆมาแนะนำเหมือนเดิมนะคะ ก็คือว่า ทุกคนโตเป็นผู้ใหญ่แล้วเป็นยังไงคะ ปวดทุกอย่าง ปวดนู่นปวดนี่ ปวดหลังปวดเอว ปวดคอ และอย่างจุ๊บเนี่ยนะคะ ลงเวรดึกมานะคะ ปวดมากเลยค่ะ ก้มเขียนงาน ปวดคอค่ะทุกคน ปวดคอกับปวดหลัง ปวดมากๆ จนกระทั่งมารู้จักตัวนี้ค่ะ RELEAF Gel Premium นะคะ จะเป็นเจล เจลบรรเทาปวดค่ะทุกคน คือใช้แล้วแบบดีมาก คือรู้จักก็คือมันเป็นอย่างที่บอกชอบสมุนไพรชอบออร์แกนิก แล้วก็ไปสืบเสาะแสวงหามาจนได้เนี่ย ก็มาเจอตัวนี้ค่ะ นี่นะคะจะเป็นตัวเจลเย็นค่ะ เจลเย็นบรรเทาปวด ใช้นิดเดียวที่สำคัญใช้นิดนึงนะคะ แล้วก็จิ้มจิ้มไปเลยตรงที่เราปวดอะแล้วมันก็จะแบบเย็นขึ้นมาเลย แล้วมันก็จะแบบรู้สึกโล่งอะผ่อนคลายทุกคน ตัวกลิ่นนะ ก็ไม่มีกลิ่นของแบบ ปกติทุกคนนึกถึงสภาพยานวดออกปะ คือยานวดอะมันก็จะแบบเหม็นเหม็นเวียนหัวเวียนหัว อันนี้ไม่มีนะคะ นี่จุ๊บลองใช้ให้ดู ปึ๊บ ใช้เยอะจะหมด ปึ๊บ บีบไม่ออกเลย อืม ต้องทำแบบนี้ เจลคน นี่ค่ะ ตัวเจลจะเป็นสีเขียวอ่อนๆนะคะ ทุกคน แล้วก็ใช้นิดเดียว บรรเทาปวดแล้วมันจะเย็นมาก จุดที่จุ๊บชอบทาก็คือจุ๊บชอบทาขมับต้นคอที่ปวดนะคะ แล้วก็หลังหลังแบบก้มนานๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เริ่มกันเลย นิดเดียวนะคะ ทุกคน ย้ำย้ำนิดเดียว ก็ตัวครีมนะคะ จะไม่ใช่ตัวครีมตัวเจลอะจะเป็นเจลเขียวๆใช่ปะ เจลเย็น ก็คือใช้นิดเดียวแล้วก็บรรเทาปวดได้เลยนะคะ ไม่มีกลิ่นเหม็นนะคะ มีอย.เรียบร้อยนะคะ จะเป็นตัวเลขทะเบียนนะคะ ทาตรงที่เราปวด ไหล่อะจูไม่ค่อยปวดนะคะ ก็จูจะไปปวดแถวๆต้นคอแล้วก็ขมับอะไรเงี้ยมากกว่า คนแก่ๆนะคะ ก็ทาหัวเข่าได้นะ เวลาเดินนานๆอะไรเงี้ยหัวเข่าเราก็ทานิดนึงนิดนึง อ่ะโอเค เนี่ยค่ะ มันก็จะบรรเทาปวดเมื่อยได้นะคะ จูรู้สึกว่ามันดีมากเลย หาซื้อได้ง่ายมากเลยนะคะ หรือถ้าใครหาซื้อไม่เจอเดี๋ยวจูจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างเป็น คิว อาร์ code นะคะ ของตัว RELEAF Thailand นะคะ จะเป็นที่ขายตัวเจลนี้นะคะ ห้าสิบ กรัมค่ะหลอดนี้ทุกคนใช้มานานแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้อย่างที่ทุกคนเห็นก็คือ <laughs> เริ่มเบาแล้วเริ่มเบาใช้ไปเยอะ ใช้มานานแล้ว อยากให้นึกถึงตัวนี้ค่ะ ถ้าปวดก็ให้นึกถึงตัวนี้ RELEAF Gel Premium